ให้เสียงภาษาไทยโดย Guru guru Studio
ทุกๆอย่างเป็นไปตามแผน ดูมุ่งมั่นดีนี่ ตรงนั้น
ฉันต้องหนีแล้ว ไปละ
ซิลตันคือประเทศแห่งสงคราม พวกเขารู้ว่าต้องทำยังไง รับไปซะ ซีทู
ถึงเวลาปิดจ็อบแล้ว ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้แก
ลอดซาริโอฝากที่เหลือด้วย
ฉันชอบลูกเล่นนี้นะ
ฉันละทิ้งโลกใบนี้และการมีอยู่ของฉัน ความหมายนั้นมันก็มีแค่อย่างเดียว
พวกมันมาแล้ว ลูลูช
ยอดเยี่ยม ทีนี้ทุกอย่างก็ชัดเจนแล้ว รุกฆาต ฉันคาดหวังไม่สูงกับประเทศที่มีแต่ทหารรับจ้างอย่างพวกแก
นายพร้อมหรือยัง ลูลูช
อยู่แล้ว ฉันหวังว่ามันจะรุนแรงพอ มันจะจัดการพวกแกในอึดใจเดียว
ฉันยังตายไม่ได้
นี่คือพลังที่ยังจำเป็นอยู่
เพื่อประโยชน์ของโลกใบนี้ใช่ไหมล่ะ?